พูดได้ครับว่าเป็นรัฐบาลเป็ดง่อยก็คือเป็นรัฐบาลที่ทำอะไรไม่ได้นะครับแล้วก็ปัญหาใหญ่สุดคือทิศทางมันไม่มีในการทำงานของความเป็นรัฐบาลรอบนี้ครับใช้คำว่ารัฐบาลเป็ดอัมพาตอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำไปรัฐบาลเป็ดติดเตียงนะครับขยับอะไรเองไม่ได้ต้องมีคนมาช่วยพลิกเพื่อไทยจะกล้าเสนอกฎหมายสำคัญไหมครับในเวลาที่ความสัมพันธ์กับภูมิใจไทยร่อแร่แบบนี้ผมว่ากลุ่มคุณพีรพันธ์เขาก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องโหวตให้รัฐบาลในการออกกฎหมายสำคัญ แต่เขาจะไม่โหวตตอนไหนแค่นั้นเองคือการที่พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยค่อยๆทยอยทะเลาะกันแล้วก็ค่อยๆทยอยแตกเป็นพรรคย่อยนะครับแล้วก็แกนนำโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักการเมืองกลุ่มย้ายพรรคเป็นอาชีพเนี่ยทยอยกันออกมาทำพรรคใหม่เนี่ยมันชัดเจนแล้วครับมันไม่ใช่สัญญาณนะครับมันเป็นหลักฐานแล้วว่าเขาเตรียมตัวสู่การเลือกตั้งกันแล้วครับโจทย์เลือกตั้งคราวหน้าคือโจทย์ระหว่างพรรคประชาชนกับพรรคที่เน้นสร้างเครือข่ายแบบพรรคเพื่อไทยแล้วก็ พรรคภูมิใจไทยนะครับว่าจะสู้กันยังไงในการเลือกตั้งครั้งหน้า
ก่อนจะไปฟังฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจให้ด้วยนะคะ แล้วไปฟังกันต่อเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ศิโรตม์ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณผู้ชมวันนี้อยู่กับอาจารย์ศิโรตม์แน่นอนนันจะมาคุยประเด็นทางการเมืองกันนะคะ สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยก็จับตากันไม่กระพริบค่ะ มีความเคลื่อนไหวออกมาจริงๆหลายมิติที่มันมาแตะที่มันมาเกี่ยวข้องกับเสถียรภาพรัฐบาลด้วย แล้วก็สถานการณ์ทางการเมืองนะคะ แต่ใครเข้ามาแล้วก่อนจะไปเข้าเรื่องกับอาจารย์ศิโรตม์กันนั้นรบกวนนิดเดียวค่ะ ฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตามช่องฐานเศรษฐกิจเอาไว้ให้นานนิดเดียวนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แล้วไปเข้าเรื่องกับอาจารย์ศิโรตม์กันเลยค่ะ ตอนนี้มาหลายเรื่องมากเลยนะคะอาจารย์ ขอไปที่เสถียรภาพรัฐบาลก่อนก็แล้วกัน
ครับ
สถานการณ์แบบนี้อาจารย์วิเคราะห์เสถียรภาพรัฐบาลว่าเดี๋ยวจะมี พิจารณางบประมาณปี 69 จะเป็นยังไง เรื่องเรือธงใหญ่ๆเนี่ย เช่นกฎหมาย Entertainment Complex ที่เดี๋ยวจะเข้าวาระแรกกันในอนาคตเนี่ย ไม่ไกลนี้เนี่ย มันจะรอดไหม กับสถานการณ์ลุ่มๆดอนๆเสถียรภาพ ความปริแตกทั้งภายในพรรคร่วมด้วยกันเอง แล้วก็ใน บางพรรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ก็ ถ้าถามผมว่ารัฐบาลเนี่ย เสถียรภาพในแง่ของการได้เป็นรัฐบาลต่อเนี่ยยังเป็นรัฐบาลต่อไปนะครับยังไม่มีอะไรให้ทำให้เกิดการ เปลี่ยนแปลงรัฐบาลหรือว่าเกิดการล้มรัฐบาลเนี่ยไม่มีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเสถียรภาพในความหมายที่มันกว้างนะครับนั่นก็คือความแข็งแกร่งนะครับความเป็นเอกภาพเนี่ยผมว่าปัญหามันรุนแรงถึงจุดที่รอวันระเบิดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาภายในพรรคเพื่อไทยเองนะครับปัญหาระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทยหรือว่าปัญหาระหว่างเพื่อไทยกับรวมไทยสร้างชาติกลุ่มคุณพีรพันธ์เนี่ยผมว่าปัญหาทั้งหมดนะครับมันมาสู่ จุดที่คุยกันยากนะครับแล้วก็เป็นจุดที่ ต่างฝ่ายต่างตั้งป้อมใส่กันนะครับต่างฝ่ายต่างพร้อมรบกันนะครับเพียงแต่ว่าจะรบกันเมื่อไหร่ อันนั้นเนี่ยคือสิ่งที่ยังไม่มีใครรู้แต่ว่าไม่ใช่สถานการณ์ที่มีความเป็นปึกแผ่นของรัฐบาลอย่างแน่นอนดังนั้นก็รัฐบาลอยู่ได้นะครับแต่อยู่ได้บนความหวาดระแวงอยู่ได้บนความ ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจนะครับแล้วก็อยู่ได้บนภาพใหญ่ที่พรรคแกนนำเนี่ยนะครับพร้อมจะมีเรื่องปะทะกับพรรคร่วมรัฐบาลแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลก็พร้อมจะสู้กับพรรคแกนนำด้วยครับ
เรื่องปรับครม.เนี่ยก็จับตาดูกันว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างเป็นทางการแต่ว่าเมื่อวานนี้ก็มีแหล่งข่าวกล่าวว่าแต่มันมีออกมาทุกวันนะคะ <laughs> เรื่องโผครม.แหล่งข่าวกล่าวว่าของเมื่อวานเนี่ย จะ มีการส่งหนังสือไปที่คุณอนุทินยึดมหาดไทยคืนไหมคุณประเสริฐ และคุณอนุทินก็ไปดูพาณิชย์ณขณะนี้ไอ้เรื่องการยึดมหาดไทยคืนเอาแค่มหาดไทยก่อนเนี่ยอาจารย์มองว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมคะแล้วมันจะส่งผลกระทบกระเทือนอะไรแค่ไหนบ้าง
ผมว่าการยึดมหาดไทยเป็นข่าวที่มีความเป็นไปได้ระดับ 0% นะครับตั้งแต่ต้นที่มีการปล่อยข่าวเนี่ยผมคิดว่าการเจรจาอย่างเป็นทางการยังไม่เคยมีเลยด้วยซ้ำนะครับแล้วก็การปล่อยข่าวเนี่ยส่วนใหญ่ในแง่ปล่อยเนี่ยก็มาเป็นการปล่อยจากฝั่งซึ่งอยากจะได้กระทรวงมหาดไทยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าตามข้อเท็จจริงคือความเป็นไปได้เป็น 0% เพราะว่ายังไม่มีแม้กระทั่งการเจรจาอะไรกันเลยแล้วผมคิดว่า ท่าทีคุณอนุทินเองก็เสียงแข็งมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจากเดิมที่เกรงใจนะครับผมคิดว่าในรอบสัปดาห์นี้หรือ2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณอนุทินเริ่มเสียงแข็งว่า มันเป็นข้อตกลงตอนตั้งรัฐบาลนะครับดังนั้นใครจะเป็นนายกในข้อตกลงมันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับแล้วก็ อันที่1นะครับตามข้อเท็จจริงมันเป็นแบบนั้นอันที่2ก็คือว่าเรื่องของการจะเอามหาดไทยไปแล้วก็จะมีชื่อภูมิใจไทยไปอยู่ศึกษาหรือว่าพาณิชย์เนี่ย มันเป็นดีลที่มันไม่มีทางเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะครับอย่างเช่นกระทรวงพาณิชย์ทุกคนก็รู้ว่า มันเป็นกระทรวงสำหรับไม่ใช่สำหรับพรรคที่ใหญ่ขนาดพรรคภูมิใจไทย นะครับผมคิดว่า ข่าวที่ปล่อยทั้งหมดเนี่ยมันมาจากเหตุผลเดียวคือฝั่งคุณทักษิณพยายามจะเอามหาดไทยไปให้ได้แต่ว่ายังไม่สามารถคุมได้แล้วก็เลยพยายามจะปล่อยข่าวเพื่อกดดันนะครับว่าตัวเองได้มีการเสนอเรื่องต่างๆนะครับผมว่าความเป็นจริงไม่ได้มีอะไรนะครับไม่สามารถจะเอาไปได้แล้วก็ ตัวคุณประเสริฐเองนะครับถ้าไปคุมมหาดไทยผมคิดว่าก็ไม่ง่ายด้วยเพราะว่าก็จะเข้าไป ในช่วงที่ การแต่งตั้งเจ้าหน้าที่การแต่งตั้งข้าราชการต่างๆเนี่ยก็ทำโดยภูมิใจไทยไปพอสมควรแล้วนะครับปรับครม.ยิ่งช้าเนี่ยนะครับคุณประเสริฐเข้าไปเนี่ยก็จะยิ่งคุมมหาดไทยไม่ได้มากขึ้นดังนั้นผมไม่คิดว่าเรื่องนี้จะเป็นไปได้ในระยะอันใกล้นะครับเผลอๆอาจจะไม่มีวันเกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำไปสำหรับการยึดกระทรวงมหาดไทยเป็นปัญหาของคุณทักษิณและเพื่อไทยเองครับที่จะ landing ให้ตัวเองยังไง ในเวลาที่ไปประกาศไปทั่วว่าตัวเองจะได้มหาดไทยแน่ๆเพราะว่าปัญหาตอนนี้ไม่อยู่ที่ภูมิใจไทยแต่ว่าอยู่ที่คุณทักษิณและเพื่อไทยเองนะครับว่าจะ landing ตัวเองยังไงหลังจากที่ไปประกาศว่าตัวเองจะได้มหาดไทย
คุยในมิติการเมืองอย่างเดียวนะคุณผู้ชม
ครับ
มหาดไทยเนี่ยการที่ถ้าอยากจะได้มหาดไทยไปดูแลบางส่วนมองว่าโอ้เอาไปตอนนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่าภูมิต่อให้ได้ไปจริงๆเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์แล้วเพราะว่าภูมิใจไทยเขาวางคนต่างๆตำแหน่งแห่งที่เอาไว้เนี่ยรอรับการเลือกตั้งในอีก2 ปีแล้วเรียบร้อยอาจารย์เห็นเป็นแบบนั้นไหมคะ
ได้คือยังไงถ้าได้กระทรวงอย่างมหาดไทยเนี่ยดีกว่าไม่ได้นะครับการได้มีอำนาจสั่งผู้ว่าการได้มีอำนาจสั่งในอำเภอการได้มีอำนาจ คุมนะครับ รัฐวิสาหกิจต่างๆในกระทรวงมหาดไทยอย่าลืมว่ากระทรวงมหาดไทยมันมีขุมทรัพย์2เรื่องขุมทรัพย์ที่1คือขุมทรัพย์ของอำนาจเหนือระบบราชการนะครับขุมทรัพย์ที่2คือรัฐวิสาหกิจที่อยู่ในกระทรวงมหาดไทยนะครับซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจมูลค่าสูงนะผมก็จะว่าตอนนี้ความพยายามของฝ่ายการเมืองที่จะแย่งกระทรวงมหาดไทยกันเนี่ยมันมีตั้งแต่เรื่องของการอยากได้อำนาจแล้วก็การอยากได้ตังค์ซึ่งอยู่ในวิสาหกิจที่กระทรวงมหาดไทยคุม นะครับเพราะฉะนั้นได้เนี่ยสำหรับคนที่ได้เนี่ยดีกว่าไม่ได้นะครับแล้วก็ถึงได้แล้วจะทำอะไรได้ไม่เยอะเนี่ยผมคิดว่าถ้าได้เนี่ยเพื่อไทยเขาก็จะเอานะครับถ้าได้เนี่ยเขาก็คงเอาเพราะว่าได้เนี่ยเขาไม่เสียอะไรนะครับส่วนได้แล้วทำอะไรได้ไหมเนี่ยมันคงได้บ้างแต่คงได้ไม่เยอะนะครับเพราะว่า หนึ่งก็คืออย่างที่บอกไปก็คือภูมิใจไทยคุมมา2ปีคุณประเสริฐไปนะครับขึ้นอยู่กับว่าไปตอนไหนปรับครม.เร็วตอนไหนถ้าปรับเร็วนะครับนั่นก็คือ ภายในกรกฎาปรับเนี่ย ก็ยังมีโอกาสที่จะทำอะไรได้บ้างเพราะว่ามีโอกาสจะทำโผการแต่งตั้งโยกย้ายใช่ไหมครับโผการแต่งตั้งโยกย้ายมันต้องเสร็จมันต้องเริ่มทำกันในประมาณช่วงกรกฎาสิงหากันยาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดได้เร็วในเดือนกรกฎาพอจะมีโอกาสทำโผได้บ้างถ้ามีโอกาสทำโผได้บ้างก็พอจะมีโอกาสมีคนของตัวเองบ้างแต่ก็ไม่สามารถจะได้ 100% แต่ผมว่าปัจจัยสำคัญที่สุดคือ คุณประเสริฐไม่ดูไม่ใช่คนมีบารมีจะไปคุมมหาดไทยครับ คุณประเสริฐเองก็ไม่เคยคุมกระทรวงมหาดไทยมาก่อนนะครับแล้วก็ การทำงานกับข้าราชการผู้ใหญ่อย่างระดับผู้ว่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่เป็นรัฐมนตรีแล้วทำได้นะครับผมยกตัวอย่างก็ได้อย่างเช่นในอดีตเนี่ย พรรคพลังประชาชนของฝ่ายคุณทักษิณเนี่ยนะครับ ก็เคยมีรัฐมนตรีมหาดไทยจากคนซึ่งเป็น อดีตปลัดนะครับท่านหนึ่งนะครับซึ่งเคยเป็นหัวหน้าพรรคของพรรคพลังประชาชนเนี่ยก็ไม่ประสบความสำเร็จในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเพราะฉะนั้นผมว่าการได้กระทรวงมหาดไทยก็ได้เนี่ยดีกว่าไม่ได้นะครับแต่ว่าได้แล้วทำอะไรได้เยอะไหมเนี่ยผมว่าไม่เยอะนะครับเต็มที่ปีแรกเนี่ยนะครับ คนก็เป็นคนเดิมโผก็เป็นของเดิมทิ้งไว้ผมว่าเป็นปีแรกได้เต็มที่ 20% ก็บุญแล้วสำหรับคุณประเสริฐนะครับ
อืม
แล้วมันก็น่าจะเป็นครั้งเดียวที่คุณประเสริฐได้คุมโผด้วยถ้าได้เป็นก่อนปีนี้เนี่ยนะครับผมว่าปีหน้าก็คงไม่ได้ทำโผอะไรแล้วปีหน้ารัฐบาลไม่น่าอยู่ถึงแล้วอย่างแน่นอน
อ๋ออาจารย์มองว่าน่าจะเกิดการเลือกตั้งกัน ปีหน้า อย่างนั้นไหมคะ
ใช่ครับผมคิดว่าสภาพรัฐบาลแบบนี้โอ้โหอยู่ถึงปีหน้า ผมว่าก็เหลือเชื่อแล้วครับผลงานมันไม่มีหมดแล้ว ใช่ไหมครับพรรคร่วมรัฐบาลก็ทะเลาะกันเยอะไปหมดพรรคร่วมคือการที่พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยค่อยๆทยอยทะเลาะกันแล้วก็ค่อยๆทยอยแตกเป็นพรรคย่อยนะครับแล้วก็แกนนำโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักการเมืองกลุ่มย้ายพรรคเป็นอาชีพเนี่ยทยอยกันออกมาทำพรรคใหม่เนี่ยมันชัดเจนแล้วครับมันไม่ใช่สัญญาณนะครับมันเป็นหลักฐานแล้วว่าเขาเตรียมตัวสู่การเลือกตั้งกันแล้วครับ
อ๋อเอออาจารย์ถ้างั้นขออนุญาตคุยเลยไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าเลยว่ายังจะได้เห็นผู้ลงสมัครสสในนามพรรครวมไทยสร้างชาติอยู่ไหมคะยังจะเหลือพรรคนี้อยู่ไหมนามเนี้ยในการเลือกตั้งครั้งหน้า
ไม่เหลือแล้วครับผมว่ารวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐรอบหน้าก็ไม่เหลือแล้วนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมว่าทุกคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่า ทั้งสองพรรคนะครับผู้สนับสนุนพรรคก็หายนะครับผู้นำพรรคก็ไม่มีนะครับดังนั้นทั้งสองพรรคเนี่ยคือมันก็เป็นเรื่องตลกเหมือนกันนะครับคือทั้งสองพรรคเนี่ยมาคล้ายๆกันคืออ้างความเป็นพรรคอนุรักษ์นิยม นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยโดยเนื้อแท้ของทั้งสองพรรคเนี่ยนะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องความการมีอุดมการณ์แบบอนุรักษ์นิยมแต่ว่าเป็นที่มาของนักการเมืองนะครับกลุ่มย้ายพรรคเป็นอาชีพนะครับนักการเมืองกลุ่มกวนการเมืองต่างๆนะครับอยู่ในพลังประชารัฐอยู่ในรวมไทยสร้างชาติดังนั้นธรรมชาติของสองพรรคนี้เป็นพรรคซึ่งเป็นนักการเมืองที่พร้อมจะย้ายพรรคทุกสถานการณ์อยู่แล้วแล้วก็ตัวเขาเองไม่สามารถจะทำพรรคด้วยตัวเองโดยตรงได้ดังนั้น นักการเมืองกลุ่มนี้นะครับในรอบที่แล้วก็บางกลุ่มก็ไปอยู่ข้างหลังพลเอกประวิตรบางกลุ่มก็ไปอยู่ข้างหลังพลเอกประยุทธ์ดังนั้นเมื่อพลเอกประวิตรไม่อยู่พลเอกประยุทธ์ไม่อยู่ยังไงพรรคก็ต้องปิดกิจการนะครับแล้วก็มันก็เป็นเรื่องแค่ว่าคนที่อยู่ในพรรคเหล่านี้นะครับจะแยกย้ายไปอยู่พรรคอื่นยังไงผมคิดว่าเส้นทางก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นเส้นทางการไปอยู่ในพรรคเพื่อไทยนะครับหรือว่าพรรคที่เป็นเครือข่ายของพรรคเพื่อไทยนะครับดังนั้นรวมไทยสร้างชาติไม่มีพลังประชารัฐไม่มีโจทย์มีอยู่แค่ว่าจะย้ายไปอยู่กับพรรคเพื่อไทยโดยตรงกี่คนแล้วก็จะย้ายไปอยู่ในเครือข่ายของพรรคเพื่อไทยอีกกี่คนแค่นั้นเอง
อืมเอ๊ะฟังแบบนี้ถ้าอาจารย์พยากรณ์การเลือกตั้งครั้งหน้าเสียง เสียงสสจำนวนสสเนี่ยมันจะเทไปที่พรรคไหนหรือว่าพรรคและเครือข่ายของพรรคไหน ได้กลับมาเป็นรัฐบาลอีกที ให้อาจารย์วิเคราะห์
เสียงสสในการเลือกตั้งเนี่ยผมว่ายังไงพรรคประชาชนก็เป็นอันดับหนึ่ง นะครับแต่ว่าถ้าพูดเรื่องเครือข่ายเนี่ยพรรคซึ่งมี ความเคลื่อนไหวในการระดมเครือข่ายมากที่สุดตอนนี้ก็คือพรรคเพื่อไทยนะครับเพราะว่าเราก็เห็นว่ากรณีพลังประชารัฐนะครับครึ่งหนึ่งของพลังประชารัฐก็แตกมาเป็นพรรคกล้าธรรมซึ่งก็เป็นพรรคในเครือของพรรคเพื่อไทย นะครับรวมไทยสร้างชาติก็คล้ายๆกันนะครับเดี๋ยวครึ่งหนึ่งของรวมไทยสร้างชาติก็จะแตกเป็นโอกาสใหม่ซึ่งก็จะเป็นพรรคในเครือข่ายของพรรคเพื่อไทยดังนั้นเครือข่ายเนี่ยนะครับภาพของการไปอยู่เพื่อไทยเนี่ยจะชัดที่สุดส่วนภูมิใจไทยเนี่ยภาพตรงนี้มันไม่ชัดนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้มี การดูดคนหรือการดึงคนไประดับยกขยงไปแบบระดับครึ่งพรรคไม่มีนะครับถ้าเกิดดูสไตล์ภูมิใจไทยเนี่ยเขาจะเจาะเป็นพื้นที่มากกว่านะครับอย่างเช่นกลุ่มคุณสันติพร้อมพัฒน์ต่างๆนานานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเอาเครือข่ายเป็นที่ตั้งเนี่ยเพื่อไทยจะมีการระดมเครือข่ายเยอะ นะครับส่วนพรรคประชาชนเนี่ยนะครับผมคิดว่าเขายังเป็นพรรคอันดับหนึ่งอยู่แต่เขาไม่ได้เล่นเกมการเมืองในเชิงดูดนักคือพรรคประชาชนไม่ใช่พรรคแนวดูดนักการเมืองเก่าตั้งแต่ต้นอนาคตใหม่เริ่มจากศูนย์ไม่มีนักการเมืองเลยใช่ไหมครับพรรคประชาชนก็คล้ายๆกันคือไม่มีนักการเมืองเก่าเลยมีแค่คนใหม่ที่มาจากพรรคอนาคตใหม่กับคนใหม่ที่มาจากพรรคก้าวไกลเพราะฉะนั้นผมว่าในกรณีพรรคประชาชนเรื่องของการสร้างเครือข่ายแบบเอานักการเมืองรุ่นเก่าไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นโจทย์เลือกตั้งคราวหน้าคือโจทย์ระหว่างพรรคประชาชนกับพรรคที่เน้นสร้างเครือข่ายแบบพรรคเพื่อไทยแล้วก็ พรรคภูมิใจไทยนะครับว่าจะสู้กันยังไงในการเลือกตั้งครั้งหน้า
อืมอ่ะทีนี้แตะไว้นะคุณผู้ชมสำหรับการเลือกตั้งครั้งหน้าแล้วพักไว้ก่อนกลับมาที่สถานการณ์ตอนนี้อย่างที่อาจารย์วิเคราะห์ว่าอายุรัฐบาลเนี่ยน่าจะอยู่ได้อีกสักประมาณ1 ปี ก็เลยขอความเห็นอาจารย์ค่ะเกี่ยวกับการดำเนินนโยบายรัฐบาลแล้วมันจะไปสะท้อนถึงเศรษฐกิจ
ครับ
ชาติเรา ไหนจะ
ครับ
ปัญหาจากศึกนอกนะคะนโยบายของทรัมป์ต่างๆเนี่ยที่จะต้องแก้แล้วก็มีนโยบายเรือธงตอนเนี้ย ถ้าย้อนกลับไปแลนด์บริดจ์อันนี้จบไปแล้วน่าจะไม่ได้ทำไม่ได้ขยับอะไรกันในยุคนี้ แล้วก็พื้นที่ทับซ้อนทางทะเลที่จะเอาก๊าซธรรมชาติมาใช้ตรงนั้นนะคะ OCA เนี่ยก็น่า
ครับ
ไม่ทันได้ขยับไหมอาจารย์ ไม่น่าจะได้ปักหมุดกันใน
อืม ไม่น่าจะได้ขยับยิ่งปัญหากับเขมรมีกัมพูชามีมากขนาดนี้โอกาสขยับเนี่ยน้อยแล้วนะครับผมว่า เผลอๆรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยอาจจะเป็นรัฐบาลที่ ผลงานทางเศรษฐกิจที่จับต้องได้ระดับจุลภาคก็ไม่มีนะครับปัญหาปากท้องก็ไม่มีแล้วเศรษฐกิจระดับมหภาคตัวเลขเศรษฐกิจก็ไม่ดีแล้วการลากโครงการขนาดใหญ่ผมว่าก็มีโอกาสจะไม่เกิดสูงด้วยแลนด์บริดจ์ผมไม่คิดว่าจะเกิดได้แล้วนะครับ เรื่องของอ่าวไทยนะครับผมคิดว่าความสัมพันธ์กับกัมพูชาแบบนี้ก็ไม่สามารถเกิดได้เต็มที่ที่รัฐบาลจะดันได้ก็คือ Entertainment Complex นะครับซึ่งผมคิดว่า ต่อให้ดันก็จะไม่ประสบความสำเร็จด้วย นะครับเพราะว่าเสียงของรัฐบาลตอนนี้ ถ้าตัดภูมิใจไทยออกไปนะครับฝั่งรัฐบาลจะมีเสียงอยู่แค่255นะครับแล้วก็ถ้าเกิด255เนี่ยตัดประชาธิปัตย์กลุ่มคุณชวนคุณบัญญัติคุณจุลินทร์แล้วก็ลูกของคุณนิพิฏฐ์ออกไป ก็จะเหลือ251นะครับแล้วถ้าเกิดความสัมพันธ์กับรวมไทยสร้างชาติไม่ดีนะครับตัดกลุ่มคุณพีรพันธ์ออกไปอีก15นะครับก็จะเหลือ236ไม่มากพอจะเสนอกฎหมายหรือว่าถ้าเสนอก็มีความเสี่ยงสูงนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดมีการ ปรับครม.ใหม่กลุ่มคุณพีรพันธ์ถูกยึดกระทรวงพลังงานไปนะครับให้กับคนที่คุณทักษิณต้องการนะครับหรือว่าให้กับกลุ่มคุณสุชาติชมกลิ่นอย่างเงี้ย ผมว่ากลุ่มคุณพีรพันธ์เขาก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องโหวตให้รัฐบาลในการออกกฎหมายสำคัญแต่เขาจะไม่โหวตตอนไหนแค่นั้นเอง นะครับภูมิใจไทยเนี่ยอาจจะไม่ถึงขั้นคิดเรื่องโหวตหรือไม่โหวตแต่ว่าเพื่อไทยจะกล้าเสนอกฎหมายสำคัญไหมครับในเวลาที่ความสัมพันธ์กับภูมิใจไทยร่อแร่แบบนี้ นะครับมันไม่มีอะไรการันตีแล้วว่ากฎหมายสำคัญจะผ่านหรือเปล่า ดังนั้นผมว่าเพื่อไทยก็ไม่กล้าเสนอแล้วเหมือนกัน นะครับแล้วสุดท้ายเสนอก็ต้องไปผ่านด่านสวอีกแล้วกฎหมายอย่าง Entertainment Complex ถึงทำเข้าสภาก็ต้องผ่านวาระ2วาระ3อีกไม่มีทางทันปีนี้อยู่แล้วครับวาระการประชุมถัดไปเกือบเปิดกรกฎานะครับตุลาก็ปิดแล้วไม่มีทางที่กฎหมายอย่าง Entertainment Complex ผ่าน3วาระรวดอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้น เรื่องที่ผลักดันได้มากที่สุดคือ Entertainment Complex ซึ่งก็จะไม่ผ่านอะไรด้วยเหมือนกัน ก็จะกลายเป็นรัฐบาลที่ล้มเหลวในแง่เศรษฐกิจทั้งหมดนะครับรอบนี้
โอ้ฟังแบบนี้เนี่ยรู้สึกเหมือนรัฐบาลนี้แหมมันเคยมีคำในอดีตที่เปรียบเทียบรัฐบาลทำอะไรไม่ได้ว่าเป็นรัฐบาลเป็ดง่อย
ครับ
คือแต่
ก็
ไม่ได้
พูดอย่างนั้นได้พูดได้ครับว่าเป็นรัฐบาลเป็ดง่อยก็คือเป็นรัฐบาลที่ ทำอะไรไม่ได้นะครับแล้วก็ นายกทำอะไรไม่เป็นแล้วผมคิดว่าปัญหาใหญ่สุดคือทิศทางมันไม่มีในการทำงานของความเป็นรัฐบาลรอบนี้ครับ
อืม
ใช้คำว่ารัฐบาลเป็ดอัมพาตอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำไป รัฐบาลเป็ดติดเตียงนะครับ คือท่านเป็ดง่อยคนที่เขาเป็นง่อยเขายังขยับร่างกายได้แต่ผมว่าตอนนี้เป็นรัฐบาลเป็ดติดเตียงนะครับขยับอะไรเองไม่ได้ต้องมีคนมาช่วยพลิก นะครับต้องมีคนมาช่วยขยับให้ก็คือต้องหวังว่าคุณทักษิณจะไปเจรจากับใครยังไงคุณทักษิณจะไปดีลกับคนกลุ่มต่างๆยังไงเพราะฉะนั้นผมว่าเป็นรัฐบาลเป็ดติดเตียงไม่ใช่รัฐบาลเป็ดง่อย
สรุปสุดท้ายค่ะอยากให้อาจารย์ วิเคราะห์หรือว่านำเสนอแนวทางในมิติการเมืองเพื่อให้ส่งผลบวกที่สุดกับเศรษฐกิจประเทศในสถานการณ์แบบนี้รัฐบาลต้องทำอะไรอะคะอาจารย์
ถ้าให้ผลบวกที่สุดจริงๆก็ผมคิดว่าต้องเปลี่ยนนายกนะครับเพราะว่าคุณแพทองธารความสามารถในการผู้นำ ดิ่งเหวลงเรื่อยๆปัญหาใหญ่ของรัฐบาลตอนนี้คือปัญหาสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนไม่ได้แล้วนะเพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนนายกนะครับจะเป็นนายกในขั้วเดิมก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ายังไม่มีการเปลี่ยนนายกเนี่ยผมว่าการบริหารจะยากไปหมดนะครับขั้นต่ำสุดเนี่ยต้องเปลี่ยนนายกถ้าไม่เปลี่ยนนายกรัฐบาลจะทรงๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับคุณแพทองธารสูญเสียความเชื่อมั่นในหมู่ประชาชนไปเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากเรื่องกัมพูชาเนี่ย ความเชื่อมั่นที่มีน้อยอยู่แล้วเนี่ยมันกลายเป็นความระแวงนายกด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมว่ารัฐบาลขยับอะไรจะยากทีนี้พอรัฐบาลสูญเสียความเชื่อมั่นคุณแพทองธารสูญเสียความเชื่อมั่นในหมู่ประชาชนเนี่ยพรรคร่วมเขาก็รู้ว่าตอนนี้เนี่ยนายกไม่มีอำนาจนำและไม่มีอำนาจเต็มดังนั้นเมื่อนายกไม่มีอำนาจนำไม่มีอำนาจเต็มเนี่ยนะครับการทำงานพรรคร่วมมันก็จะมีปัญหาไปหมดยิ่งฝ่าย พรรคแกนนำคือพรรคเพื่อไทยเนี่ยพยายามจะเข้าไปดึงกระทรวงต่างๆมาเป็นของตัวเองไม่ว่าจะเป็นมหาดไทยหรือพลังงานเนี่ยการปะทะกับพรรคร่วมจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นนะครับตอนนี้ต้องเปลี่ยนนายกนี่คือวิธีที่ดีที่สุดของรัฐบาลตอนนี้ถ้าไม่เปลี่ยนผมว่าไม่มีอะไรจะดีขึ้นมันจะทรงๆอย่างนี้แล้วมันจะเป็นภาวะทรงๆแบบขาลงไปเรื่อยๆครับ
อืม
โจทย์มีอยู่ตอนนี้คือต้องเปลี่ยนนายกจะเป็นใครก็ตามในขั้วเดียวกันเนี่ยก็ลองดูนะครับแม้กระทั่งถ้าเอาอาจารย์ชัยเกษมมาเนี่ยผมว่าอย่างน้อยมันจะมีฮันนีมูนพีเรียดที่ดีกว่าคุณแพทองธารในตอนนี้อย่างแน่นอนแต่ถ้าเป็นคุณแพทองธารผมว่ายากแล้วตอนนี้เกินเยียวยา
อ่ะนี่ก็เป็นการ wrap up สถานการณ์นะคะพร้อมทั้งคำแนะนำจากอาจารย์ศิโรตม์ที่เราฉายภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นในรายการเข้าเรื่องวันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าการเมืองเนี่ยมันส่งผลกระทบถึงเศรษฐกิจของชาติหลีกเลี่ยงไม่ได้สถานการณ์แบบนี้นักลงทุนนี่ชะลอหมดแล้วนะคะจะตัดสินใจโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยมันยังไม่เห็นเสถียรภาพรัฐบาลความเชื่อมั่นหายไปมันตัดสินใจแล้วก็วางแผนการลงทุนกันไม่ถูกวันนี้ขอบคุณอาจารย์ศิโรตม์ด้วยนะคะที่สละเวลามาพูดคุยกันในรายการเข้าเรื่องโอกาสหน้าขออนุญาตรบกวนอาจารย์ใหม่นะคะถ้ามี
ผม ครับ
ขยับแบบชัดๆกันอีกทีหนึ่งขอบคุณอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะ